สวัสดีครับ วันนี้นะครับบูนสามวาก็จะนำเสนอพระเครื่อง ยอดนิยม องค์หนึ่งนะครับก็คือ ของพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยผมเคยมีพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยอยู่หลายองค์ด้วยกันนะครับ แต่ก็ยังไม่ทันถึงหลักหมื่นผมก็จำหน่ายไป เกือบหมดแล้วนะครับก็ยังเหลืออยู่หนึ่งองค์นะครับที่เป็นปิดตา พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่เนี่ยนะครับก็เลยอยากจะนำมา รีวิวหรือนำเสนอให้ท่าน เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเพื่อที่ จะได้เก็บไว้ดูนะครับก่อนที่จะนำไปปล่อยให้ บูชาให้ท่านอื่น บูชา นะครับ เพราะว่า เราก็อายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ มีอยู่องค์เดียวเราก็ ถ้าปล่อยไปแล้วก็เสียดายเหมือนกันก็เลยอยากจะ ได้ นำมาบันทึกไว้นะครับว่า ของแท้ๆเป็นอย่างไรนะครับ ภาพโดยรวมนะครับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่เนี่ย ก็เป็นเนื้อ ผงใบลานนะครับ เขาว่ากันว่าเนื้อเดียวกับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับเส้นเกศาเยอะมากเลยนะครับ ที่ผมส่องได้เนี่ยประมาณ 3-4 เส้นนะครับ แล้วก็ฝังตะกรุด เงินนะครับที่ใต้ฐานนะครับแต่อาจจะตรงบ้างเฉียงบ้างนะครับก็แล้วแต่ แล้วก็เป็นพระปิดตา ที่พิมพ์ประกบนะครับหมายถึงว่ามีแม่พิมพ์ด้านหน้าและแม่พิมพ์ด้านหลัง เวลา ที่วัดเนี่ยก็พระเณรช่วยกันทำนะครับ จะมีเห็นรอยตะเข็บข้างๆนะครับมีตลอดทั่วองค์พระเลยนะครับแล้วก็ เขาเล่ากันว่านะครับว่าพระเณรก็ กดกระเดื่องนะครับคงจะเป็นแท่นพิมพ์แบบกดกระเดื่องแล้วก็ ผสมใบลานแล้วก็มีเนื้อปูนนะครับที่ค่อนข้าง ใส่ปูนเยอะนะครับเพื่อความแข็งแรงของพระปิดตานะครับเพราะพระปิดตาลอยองค์เนี่ยค่อนข้างจะทำยากนะครับ ถ้าไม่ผสมปูนมากเนี่ยก็จะทำให้ พระนี่ผงเนี่ยอาจจะ สึกกร่อนได้ง่ายนะครับ แม่พิมพ์ของพระปิดตา ตุ๊กตาใหญ่เนี่ยนะครับถ้าส่องดูนิ้วมือ จะคมชัดมากเลยนะครับนิ้วมือเนี่ยเป็นเส้นๆแท่งๆเลยนะครับ แล้วก็เส้นเกศาเนี่ยจะไม่ใช่เป็นเม็ดๆนะครับจะเป็นติดกันเป็นพืชๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่องให้ดูนะครับ นิ้วมือเนี่ยนะครับ นิ้วมือเนี่ยจะคมชัดมากเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับก็ส่องยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ นิ้วมือเนี่ย เห็นว่า ความคมชัดของนิ้วมือเนี่ยจะมีสูงมากเลยนะครับ ที่แท้เนี่ยดูตรงนิ้วมือเป็นหลักเลยนะครับ เนี่ยนะนิ้วมือเนี่ยเป็นเส้นเส้นเป็นนิ้วนิ้วเลยนะครับละเอียดมากดูแล้วมีธรรมชาติมีมิตินะครับ เนี่ยนิ้วมือก็เป็นจุดหนึ่งที่จะชี้ขาดได้และเส้นเกศานะครับท่านเห็นนะ จะไม่ใช่เป็นเม็ดเม็ดนะฮะจะเป็นเม็ดเม็ดแล้วก็มี เส้นเชื่อมนะฮะ โดยเฉพาะสองเส้นแรกเนี่ยเห็นชัดเจนเลย นะครับ เนี่ยฮะนิ้วมือด้วยเส้นเกศาด้วยนะครับ แล้วตะเข็บข้างเนี่ยก็ เมื่อพิมพ์พระเสร็จแล้วนะครับ ทางพระเณรเนี่ยก็ช่วยกันเอา ของมีคมนะครับปาดออกนะครับตัดออกมันก็จะเป็นรอยเส้นเส้นรอยที่ตัดออกนะครับ นี่มาดูตะกรุดนะครับตะกรุดองค์นี้อยู่บริเวณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นสีเงินเงินเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีทุกองค์นะครับบางองค์ก็ไม่มีตะกรุดก็มีนะครับหรือบางทีฝังเข้าไปในเนื้อพระแล้วมองไม่เห็น ก็อาจจะเป็นได้นะครับ ส่วนตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือเนี่ยอาจจะดูเลือนลางไปบ้างนะครับ เนื่องจาก มีพระก็มีอายุพระมีอายุหลายสิบปีแล้วนะครับปีน่าจะเป็นปี21นะครับ ออกพร้อมปิดตาเงินล้านนะครับ แล้วก็เส้นเกศานะครับเส้นเกศาของหลวงปู่เนี่ยจะเป็นเส้นๆโผล่ออกมาชัดเจนมากเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้นะฮะหนึ่งเส้นนะฮะเห็นไหม ที่มือเนี่ยนะครับ นี่นะครับเส้นหนึ่งนะครับ หนึ่งเส้นนะครับอันนี้ แล้วก็ที่นี่อีกหนึ่งเส้นนะครับที่ฐานอีกหนึ่งเส้นนะเห็นไหมฮะ นี่นะฮะโผล่มาเนี่ยหนึ่งเส้นนะครับอันนี้ เนี่ยที่พุงก็อีกหนึ่งเส้นนะฮะ ครับ ภาพรวมก็เป็นเช่นนี้นะครับ จะดูเส้นเกศาเส้นยันด้านหลังนะครับก็ เห็นไหมฮะเส้นเกศาก็จะมีเส้นเชื่อมนะครับ ไม่ใช่เป็นเม็ดเม็ดเลยนะครับแล้วก็เนื้อพระเนี่ยจะออกแกร่ง ทีเดียวนะครับ เนื้อพระสวยงามมากนะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ พิมพ์จัมโบ้เนี่ยนะครับไม่ขออภัยปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่เนี่ยนะครับก็จะ เป็นต้นแบบของปิดตาตุ๊กตาใหญ่ ในพระ รุ่นต่อๆมาของเกจิอาจารย์ท่านอื่นนะครับอันนี้ก็ มีการเลียนแบบ กันมากมายนะครับแต่ ที่สวยงามที่สุดผมก็คิดว่าหลวงปู่โต๊ะนี่น่าจะเป็นพระปิดตาที่ มีความสวยงาม ได้สัดส่วนนะครับรายละเอียดเนี่ยคมชัดนะครับ นิ้วมือนิ้วขานะครับนิ้ว พระบาทนะครับขององค์พระเนี่ยก็จะชัดเจนมากนะครับ นี่นะเห็นไหมส่องจากด้านบนลงไปเนี่ยเห็นเป็น พระบาทชัดเจนเลยมีนิ้วเท้ามีอะไรต่างๆนะครับ นะครับ